ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงจะเที่ยงแล้ว เดี๋ยวเราไปต่อที่ไร่ จี บี นะ
ทุ่งกังทุ่งกังหัน
ทุ่งกังหันลม
ได้มาแล้ว
ตอนนี้เรานั่งกันอยู่บนรถแล้วจ้ะ
อยู่บนรถราง
แอบกัน
รถจะออกแล้ว
ว้าวเขาบอก
ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
รถบริการนักท่องเที่ยวจะพาเราชมทั้งหมด สี่ จุด จุดแรกจะเป็นสวนป่าชุมชน จุดที่สอง ไร่มอลลี่วิวทุ่งกังหันลม จุดที่สาม ไร่เจอชัย และจุดสุดท้าย ไร่ จี บี
ยินดีต้อนรับนะครับนักท่องเที่ยวนะฮะที่มากับรถรางสีแดงนะครับ ถึงแล้วนะครับจุดลงรถรางนะครับรถจะจอดที่นี่ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับแต่ท่านได้ลงมานะครับถ่ายรูปนะครับ
รถบริการนักท่องเที่ยวจะมาทุกๆ สิบถึงสิบห้า นาที เราสามารถขึ้นคันไหนก็ได้ หากเราเที่ยวจนพอใจแล้ว เราก็สามารถขึ้นรถและไปจุดถัดไปได้เลยจ้า
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
ไร่เจอชัย
สวยมากตอนนี้
สวยมากดอกไม้สวย ดอกไม้สวย เดี๋ยวจะพาไปดูดอกไม้ ใครเห็นต้องว้าวมาก แล้วมีพ็อปให้ด้วยนะ สามารถหยิบได้เลย
วิวแบบทุ่งกังหันลมด้วยอะ แนะนำเลย แนะนำให้มากันเลยตรงนี้ โอ้โห สุดยอดมาก
ใช่
โอ้
รถรางเขาจะพามาจอดตรงนี้เป็นจุดที่สาม แล้วก็ค่าเข้าคนละยี่สิบบาท
อ่าใช่ อ่า
คนละ สวยสวยสวย
สวยมาก ดอกไม้เขาสวยสุดๆเลย
มันได้ชื่อแล้วไง ส่วนอันนี้เขาปลูกแจมไว้มันยังไม่โตเลยเนี่ย
ใช่ ก็คือต้นนี้แหละ แต่ว่าเป็นต้นเล็กของเขา
ใช่
จะได้ตลอดซีซั่น อ่ะ หายไปดูหน่อย โอ้โห เนี่ยอย่างเยอะเลย
ที่ มี มีอะไรอ่ะ
มีจุดกางเต็นท์ให้ก็คือกระต๊อบตรงนี้
จุดกางเต็นท์
อ่า แล้วก็หรือว่าจะมาเช่าเต็นท์ก็เต็นท์ของเขาก็ได้เหมือนกัน โอ้เขาทำดีมากเลยนะ มีบอลลูนด้วย
ทำดีทำดูทำดี
ทำดี ทำดีมากเลย
เหมือนเขากำลังทำอยู่เนาะตอนนี้เนาะ
อ่า
ไม่ได้ถ่าย เนี่ย ไม่รู้อ่ะเราก็ไม่เคยนั่งรถรางเราก็ไม่เคยมาทางนี้
ใช่ ให้ลองไปดูข้างบนหน่อยว่าเป็นไง
เฮ้ยแต่เราต้องไปตรงนั้นด้วยนะตรงธงยักษ์นั่นน่ะสีดำ
โอ้อันนี้มุมสูง มุมสูงโคตรสวยเลย โอ้
โหอะไรก็โหอะไรก็โห มันมันว้าวจริงกันเนาะ
มันว้าว มันว้าว ฟิน ตรงนี้ฟินมาก
ลมเย็นสบายอากาศกำลังดีถึงด้วยตอนนี้จะมีแดดแล้วก็เป็นตอนบ่ายแล้วเขาว่า มันก็โอเคอะ
อืม
หันไปดูอีกด้านหนึ่งดิข้างหลังนู่นน่ะเขากำลังทำเลย เมื่อกี้ที่เรานั่งรถไปก็ผ่านนะ น่าจะอีกสักพักใหญ่ๆอ่ะจะเสร็จอะ
โอ้น่าถ่ายรูปมากเลย เดี๋ยวขอตัวไปถ่ายรูปกันก่อน ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
ตอนนี้เราอยู่ที่ทุ่งไฮเดรนเยียแล้ว
อ่ะ นี่ตั๋ว
เดี๋ยว
ไป ขึ้นข้างบนกัน
คนละหกสิบบาท
ใช่
มีเป็นคูปองส่วนลดค่าอาหาร ค่าเครื่องอาหารเครื่องดื่มยี่สิบบาท
โห ชัน
ทานอีกแล้วเหรอ โอ้ ทานอีกแล้วเหรอ
มีตังค์สู้ๆ จอดรถตรงไหนดี
ลองดูก่อน อืม
ข้างบนเนาะ จอดรถอ่ะ
อืมต้องขึ้นมาจอดข้างบนเนี่ยแต่ว่าอ๋อหมายถึงว่าจะไปจอดข้างบนนู้นอีก
อ่าแต่
โอเคเฮ้ยสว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 ย คน คนน้อยทุกที่เลย
อ๋อ
สำหรับเราคิดว่านะ คนน้อยทุกที่
อ๋อ
เอ๊ะมันทางลงกับทางขึ้นทางเดียวกันใช่ไหมอันนั้นคาเฟ่
อ่า มาถึงแล้วจ้า
มาถึงที่จอดรถแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ทุ่งไฮเดรนเยีย
อ่าฮะ
แล้วก็อยู่ท่ามกลางดอกไม้สีม่วงเรียงรายเต็มไปหมดเลย ถ้างั้นเราก็ไปถ่ายรูปกันเลย เราถ่ายรูปกันจนเพลินเลย มีทั้งดอกมาร์กาเร็ต เซโลเซีย ไฮเดรนเยีย ดอกไม้หลากสีสวยงามมากจ้า แนะนำสายแชะ ห้ามพลาดจ้า อี พี หน้าเราจะพาไปต่อกันที่ชิวชิวฟาร์มรีสอร์ทและขึ้นภูทับเบิกกันจ้า